เราจะมาพูดภาษาอีสานกันนะคะทุกคน
สำบายดีบอสำบายดี เออ มึนตึบ เออมึนตึบ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสวัสดี
มึนตึบ สบายดีบอ
ถ้าสมมติว่าถามว่าสบายดีบอจะต้องตอบว่า
สวัสดีโบ
สบายดีค่ะสบายดีค่ะ
สบายดี
ว่าแต่เห็น
อืม
เขาเจอตอนนี้
ฮักหลาย
วา ย จีดีตะกะเลกะ
I love Japanese
I love Japanese
เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
มาทำอะไรกันคะ
<laughs> วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
เว้าภาษาอีสานค่ะ
ภาษาอีสานค่ะ
โอเคค่ะ เราจะมาพูดภาษาอีสานกันนะคะทุกคน เย้ แนะนำตัวก่อนนะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ คุณแม่ของน้องคาเดนจังนะคะ ซึ่งจะมาสอนพวกเราพูดภาษาอีสานกันค่ะ
สวัสดีค่ะ เปิดตัวร่าง เปิดตัวร่าง
นะวุ่นวายมากเลยนะคะ แนะนำตัวก่อนชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องอะไรคะ
น้องจะทำอะไร
น้อง
ยามากุจิค่ะ น้องชื่อคาเรนค่ะ
<laughs> อ่ะเซโนะ
คาเรนค่ะ เร็วคาเรน
ค่ะ
โอนาไมวะ
สกิกิบิโอจัง
โอ้เซียวกิอ่ะตบมือตบมือต้อนรับอ่ะซึกิวะ
ชื่ออะไรคะ
โอนาไมวะ
เอริกัน
อ่ะเอริกเราพูดเอริกแล้วว่าอะไรมารักอะไรตอนนี้
ฟัง
ชื่ออะไรครับบอกสิชื่ออะไรครับ
จูเคจะจูเคจะจูเคจะ
มาเริ่มคำแรกกันเลยดีกว่านะคะ
อ่ะแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า
สวัสดีค่ะหนูชื่อคาเรนค่ะ
โอเคโอ
สวัสดีค่ะ
โนซือ
มาชื่อ
ลิโอค่ะ
พี่ยอค่ะ
ลิโอ
อ่ะอีกพูดสิคะพูดสิคะพูดตามนะออยนะคะ
สวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมซื่อ
ผมชื่อ
เอริกครับ
ลิครับ
ทานได้ไหมคะ
เอาพอผ่านไปแป๊บนึงก่อน อาจจะเป็นเพิ่งเริ่มแรก
อ๋อ
อาจจะยังต้องบิวเยอะกว่านี้ก่อน
อันนี้ warm up ใช่ไหมคะ
เอา warm
warm up
พร้อมแล้วบ่คะพร้อมแล้วบ่
แล้วค่ะ
เอาเดี๋ยวฟัง เอาละไอ้สองคน
<laughs> เอาเร็วเร็ว เย้ โอเคมาคำแรกกันเลยดีกว่านะคะคำอะไรดีคะ
เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันเอาคำว่าแซบอีหลี
อาซี
แซบอีหลี
ซาอี
อืม
มาทีละคนนะครั้งนี้มาคาเดนจังซับอิริเซโนะ
อย่าแซบอีหลี
ซาเอ
เดียวจังเซโนะ
ซาปิลี
โอ จะเอริกึงวะ
ซาอีลี
โอเค <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวให้อันนี้ค่ะมีขนม พอกินเสร็จต้องพูดว่าแซ่บอีหลี เย้
เอาภาษาอีสานเขาว่าน่ากินนะ เป็นตาแซบ
ประจำแท้
เป็นตาแซบ
เป็นตาแซ่
เดียวจังเซเนาะเป็นตาแซบ
เป็นตาแซ่
โอเค เอริกกึงวะ
เป็นตาแซ่
โอเค เอาละค่ะ ตอนนี้ทุกๆคนก็ได้กินขนมกันมาแล้วนะคะ อร่อยไหมคะ
แซ่บปะคะ ต้องตอบว่าไงนะ
ตอบว่ายังไงคะ
จะปี
เออแซ่บอีหลีนะคะเอาละค่ะคำต่อไปคำว่าอะไรดีคะ
เอาคำว่า มือเปื้อนเหรอครับ
หมดแล้วหมดแล้วเร็วมากเลย
สบายดีไหม ภาษาอีสานเรียกว่าสำบายดีบอสำบายดี มึนตึบ มึนตึบ มึนตึบปวดหัว
คือ
มึนตึบ
ตอนนี้คุณแม่มึนตึบแล้วค่ะ
มึนตึบ
มึนตึบมึนตึบมึนตึบ แม่มึนตึบแทนนะคะ คำต่อไปอะไรดีคะเนี่ย โอเคพ่ออีนาบอีนาบอีนาบต่อไป
คำว่า อีหลีอีหลอกระดอกกระเดี่ย
เริ่มยากละเริ่มยากละ
อีหลีอีหลอกระดอกกระเดี่ยไหนพูดสิ กระดอก
เอออ่ะเอาใหม่คะแนนจังก่อนเซเนอะ
เอเอกระดอกกระเดี่ย
โอเค ให้เรียวจัง
เรียวจังเซเนาะ เอา
เรียวจังมอยไกมอยไกอีหลีเหรออะไรคะ
อีหลีอีหลอ กระดอกกระเดี่ย
แก้วเนี่ย
เอกพูดสิครับอีหลีอีดอกกระดอกกระเดี่ย
กระดอกกระเดี่ย
โอเคนะคะปืดยากไหมคะทุกคนยากไหม
ยากบ่คะ
ยากบ่คะ
ยากหรือบ่ ยากไหม โอ้ยเล่น
<laughs> ทุกคนเก่งมากเลยเย้นะคำต่อไปคำว่าอะไรดีนะคำว่าน่ารักดีกว่านะคะ
เป็นตาสั่งเป็นตาสั่ง
เป็นตาสั่งเป็นตาสั่งเป็นตาสั่ง
โอ้โหเดียวจังเก่งมากเป็นตาสั่งเซเนาะ โอเคปาดเหงื่อสักหนึ่งรอบโอเคนะสรุปแล้วเป็นตาสั่งจิกิจิกิคำต่อไปคำต่อไปค่ะ
ยากไหมคะเด็กๆที่ผ่านมายากไหมคะ
ยากไหมคะ
難しいかな大丈夫ไม่มีใครตอบแม่
ปิงปิงปิงโอเค
แม่ปวดขี้แม่มึนตึบ
มึนตึบเลย
してるトカゲ
トカゲ
トカゲって何
電タ
จิ้งจก
จิ้งจก เอริกรู้จักจิ้งจกไหมครับ
ปิงเอริกรู้จักจิ้งจกไหมครับ
จิ้งจกไหมครับโอ้ยบักซีดาหน่อยโอ้ยบักซีดาหน่อยโอ้ยบักซีดาหน่อยรู้จัก
<laughs> ไม่รู้จักแน่เลย
จิ้งจกโทกาเกะภาษาญี่ปุ่นโทกาเกะ
ทกแก ทกแก
ภาษาอีสานเรียกว่าคีเกียม
ท กแก แกแก
คีเกียม
แก
คีเกียม
แกแก
เอริกไหวไหมลูก
ขี้เกียมเซโนะ <laughs> ขี้เกียจมอยไกอิเตมิเตเซโนะ
คีเกียม
ต่อไปเราจะเพิ่มเลเวลความยากขึ้นนะคะเราจะมาถามเป็นประโยคกันนะคะ
ศัพท์ที่เรียนไปเมื่อกี้นะ
นะเราจะมาถามว่าสบายดีไหม
สบายดีบอ
ถ้าสมมติว่าถามว่าสบายดีบอจะต้องตอบว่า
สบายดีค่ะสบายดีค่ะ
สบายดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Oh my god
ตายตายตาย
นะคะคลิปของเรานะคะก็ประมาณนี้นะคะวุ่นวายเหมือนจับลิงใส่กระด้งนะคะ
แม่มึนตึบค่ะมึนตึบ
มึนตึบนะคะเด็กๆนะคะทาโนชิทัชกัตตะ
楽しかった。
ทัชกัตตะภาษาอีสานทาโนชิพูดยังไงคะ
มวนอีหลี
ทุกคนพูดม่วนอีหลีเซเนาะ
รู้เลยว่าสนุกมากอะ
<laughs> ค่ะก็เท่าที่ดูนะคะรู้สึกว่าเด็กๆจะถนัดภาษาญี่ปุ่นมากกว่านะคะแต่วันนี้ทุกคนก็พยายามกันได้ดีมากยกกุกัมบาริมัสตา เย่ยกกุกัมบัตตโยมินนา
私はเขาจะตอนนี้
ฮักหลาย
ว่าจะเด้
โอเคค่ะนี่ก็เป็นภาษาอีสานของเราในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญนะคะน้าออยนะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็เด็กๆทั้ง3คนนะคะตอนนี้สลบบทแรงกันไปแล้วนะคะกับภาษาอีสานนะคะขอบคุณทุกคนนะคะทุกคน
เขาเก่งมิซัง
เอริกรอคิวก่อนนะดูเพื่อนทำโอ้โห เอริกอยากเล่นจริงๆเหรอครับ อยากเล่นเหรอ โอเคจับแน่นๆนะรู้ไหม